สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 766 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมนะคะใน EP ที่ 766 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 27 รายการค่ะ หากวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะ พี่เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะนี่ค่ะ ตรงตะกรุดนะคะพี่ๆก็จะมีตอกโค้ดหมายเลข3นะคะตอกโค้ดหลวงปู่ทิมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ พี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลข3ค่ะ รายการนี้เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ เป็นงานประกวดปี 60 ค่ะพี่รูปเหมือนนะคะ ของหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นหลังหนังสือค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ หรือหมายเลข 21 22 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้รายการที่1นะคะ น้องขอเปิดด้วยนะคะพี่ๆจะได้รับนะคะ เป็นถุงด้วยนะคะ เป็นถุงย่ามของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ หน้าถุงก็จะมียันมีอักขระท่านชัดนะคะ เป็นหลังยัน5นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ตะกรุดดอกนี้นะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้นะคะพี่ที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะพี่ๆวันนี้ไม่รอช้านะคะ เก็บกันให้ทันนะคะ ท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ตะกรุดนะคะพี่ๆมีตอกโค้ดนะคะ หมายเลข3ค่ะ แล้วก็เป็นโค้ดของหลวงปู่ทิมนะคะ ดอกยาวนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นถักเชือกเดิมๆเลยนะคะ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆท่านใดรับนะคะ ตะกรุดนี้นะคะ มีสายยาวให้ด้วยนะคะพี่ ท่านใดรับวันนี้นะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่2นะคะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะ พี่มีพระบ้านหลายรายการเลยนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข2ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะกทมค่ะพี่เป็นพระพิมพ์ใหญ่เนื้อผงนะคะ ประเภทเบญจภาคี เป็นงานประกวดปี 58 นะคะ ได้รับรางวัลที่ 1 ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์นะคะ องค์นี้ท่านได้รับน้องปล่อยแบ่งปันให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะพี่ไม่มีบิดไม่มีแตกหักนะคะเดี๋ยวค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ เนื้อหามวลสารครบนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยนะคะ อยู่ในถุงซีลแบบนี้นะคะพี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะเนี่ยค่ะเซียนแรมทะลุซุ้มงดงามเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พี่ๆดูตรงวงแขนนะคะ งดงามค่ะ ผิวพระท่านเดิมๆเลยนะคะ ฐานท่านเต็มอกท่านเต็มเลยนะคะ พี่ๆพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังค่ะ ไม่แตกไม่หักใดๆทั้งสิ้นนะคะ รายการที่ 2 วันนี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่ 650 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศนะคะ เป็นงานประกวดปี 58ค่ะพี่เก็บได้เก็บนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลข 3 รายการนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รูปหล่อลอยองค์ท่านนะคะ งานประกวดปี 60 ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ น้องปล่อยให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเนี่ยค่ะมาดูใต้ฐานกันก่อนนะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมหนองโพนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ อย่ารูปหล่อลอยองค์ท่านนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่เนื้ออัลปาก้านะคะ จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศรายการนี้เลยนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ให้ดูด้านหลังค่ะ เป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 4 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ รุ่นที่ 2 ค่ะ พระราชสังวรพิมลนะคะพี่ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันตรีค่ะจัมโบ้รุ่นที่ 2 นะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่รายการนี้ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ หมายเลข 4 นะคะพี่ ได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะนิ้วมือท่านชัดนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานค่ะ ปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ หลังยันดวงปิดตาจัมโบ้รุ่นที่ 2 ค่ะ หลวงปู่โตะค่ะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 5 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะพี่ดูค่ะเลี่ยมกรอบให้หนาๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ องค์นี้น่าจะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีนะคะ สังเกตนะคะเป็นหลังเป็นยันนะนะคะ น่าจะของหลวงปู่โตะนะคะ กิ่งองค์นี้ ท่านใดสนใจนะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่ 500 บาทค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 6 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดหรือเรียกกันว่าเป็นรุ่นเสียนโตเนื้อเปียกทองนะคะพี่องค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะพร้อมหัวห่วงค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ รุ่นเสียนโตเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ อยากให้มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญนี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้ที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆนะคะ หากเห็นแล้วชอบหากเห็นแล้วศรัทธานะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หากสนใจหลายองค์หลายรายการน้องมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 7 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะ หรือพระกำลังแผ่นดินค่ะพี่เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ให้ดูค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังพญาครุฑต่อโค้ดหมายเลข 99 ค่ะพี่เลขมงคลเลยนะคะ เลขสวยเลขงามค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นตราครุฑนะคะ มีพญาครุฑแล้วก็หมายเลขโค้ด 99 ค่ะ องค์นี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะ พระกำลังแผ่นดินนะคะพี่ๆต่อมาเป็นหมายเลขที่ 8 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ พิมพ์เตารีดนะคะ เนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ดูนะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ ได้รับองค์นี้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นพิมพ์เตารีดนะคะ ฐานดอกบัว2ชั้นค่ะพี่ๆยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบงามๆเลยนะคะ ฝังพลอยค่ะ ท่านได้รับปล่อยให้ที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 9 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์เป็นรุ่นอินโดจีนนะคะพี่ๆเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ พระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆดูนะคะ ใต้ฐานก็จะมีโค้ดด้วยนะคะนี่ค่ะต่อโค้ดนะคะ องค์นี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หมายเลข 9 ค่ะพี่ๆนี่ค่ะใต้ฐานก็จะมีโค้ดนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ รุ่น อินโดจีนนะคะ รายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะคะ เนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพค่ะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีงานประกวดปี 58 นะคะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีพิมพ์เจดีย์เก็บนะคะ องค์นี้ก็สวยนะคะพี่ๆน่าเก็บมากๆค่ะ ปล่อยแบ่งปันให้ที่650 บาทค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หมายเลข 10 นะคะ อยากให้ดูนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะเซียนแรมซุ้มโค้งงดงามค่ะอกท่านเต็มนะคะ เนื้อพระท่านเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เนื้อหามวลสารดีค่ะพี่ๆไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหลังค่ะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ อยู่ในถุงซีลเลยนะคะ รายการที่ 10 นะคะ ท่านใดรับนะคะ จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ แบ่งปันให้นะคะพี่ๆที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะพี่มือไปชนกล้องนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยค่ะ หมายเลข 10 นะคะ พิมพ์ JD นะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะพี่ๆเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะพี่ๆเห็นไหมคะยันอักขระท่านชัดนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดรับน้องปล่อยให้ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดค่ะ ท่านใดตาไวแต่ถึงวันนี้นะคะ ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 12 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยค่ะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ มีลายกระหนกข้างซ้ายขวาท่านชัดนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบลงยานะคะ สีแดงงดงามค่ะ ท่านใดตามหาตามเก็บอยู่นะคะ องค์นี้ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ได้องค์นี้ไปบูชาได้เลยนะคะพี่ด้านหลังค่ะ ค่ะ เป็นกรอบเลี่ยมลงยาสีแดงนะคะ องค์นี้น้องปล่อยให้ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 13 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ๆเนี่ยค่ะดูหน้าตาเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะ ลายเส้นคมสละสลวยค่ะพี่ๆดูนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ จมูกไม่บี้ค่ะ ใบหูนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากนะคะ พี่หลวงพ่อทบนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ แบ่งปันให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ 500 บาทนะคะพี่ๆหลวงพ่อทบนะคะ สนใจหลายองค์นะคะ พี่มีราคาพิเศษมีส่วนลดให้แน่นอนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ เป็นเหรียญปี 18 นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่ๆ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะพี่ๆเป็นหลังหนังสือนะคะ ในซองตรงนี้นะคะพี่ได้รับไปด้วยนะคะ น้องได้แบ่งปันมานะคะ จากบนหิ้งพระเก่าเก็บเลยนะคะ มีพระคาถาปลุกเสกหลวงพ่อทวดให้ด้วยนะคะ ขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้กับพี่ๆได้ชมกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะคะหลังหนังสือนะคะ นี่ค่ะหน้าตาท่านคมชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆฐานดอกบัว2ชั้นนะคะเนื้อเปียกทองค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะหมายเลขที่14ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่15ค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านในค่ะจะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะพี่ๆเป็นเหรียญโล่เหรียญอาร์มนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะพี่ๆ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเป็นปี2509นะคะวัดโสธรวรารามนะคะวรวิหารท่านได้รับองค์นี้น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่500บาทเท่านั้นค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งพิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ในเลี่ยมเช่นกันนะคะองค์นี้ก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆพระกิ่งนะคะท่านใดสายเก็บพระกิ่งค่ะองค์พระน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ๆนี่ค่ะพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะเป็นกรอบเลี่ยมไทย แล้วก็ลงยาค่ะเป็นพระกิ่งพิมพ์หน้าใหญ่นะคะท่านใดรับองค์นี้น้องปล่อยให้เลย450บาทค่ะ450บาทเฉพาะวันนี้ EP นี้เท่านั้นนะคะพี่ท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะต่อมาเป็นหมายเลขที่17ค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นองค์หล่อทองเหลืองค่ะ พี่ๆดูผิวพระนะคะผิวท่านเก่าเดิมค่ะ ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้เลยนะคะ400บาทค่ะ400บาทนะคะพี่รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะ400บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่18ค่ะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆลูกใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้แล้วก็เป็นถักลวดเดิมๆนะคะพี่ๆเป็นถักลวดทองแดงนะคะ วันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะเวลาเขย่านะคะพี่รู้สึกว่ามีประหลอดเนื้อหามวลสารอยู่ด้านในทั้งสองลูกเลยนะคะเบี้ยแก้นะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะพี่ องค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญองค์นี้เป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เบี้ยแก้นะคะท่านใดรับนะคะวันนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะคู่นี้นะคะได้รับไปถึง2เลยนะคะขอปล่อยคู่ให้ที่600บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ได้รับไปถึง2เบี้ยแก้เลยนะคะเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่19ค่ะรายการนี้ปล่อยคู่ให้เช่นกันนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพิมพ์ใบโพนะคะพี่แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะวัดระฆังกรุงเทพค่ะองค์ลงรักปิดทองงามเลยนะคะพี่มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะคะ คู่นี้ท่านใดรับนะคะน้องขอปล่อยให้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทนะคะพี่ๆนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ500 บาทพร้อมส่งค่ะ เนื้อหามวลสารเก่ามากๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ๆท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะคู่นี้นะคะท่านใดรับนะคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมนะคะปล่อยให้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่20ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาถักเชือกเต็มเลยนะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ นนทบุรีนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมท่านนะคะท่านใดรับนะคะคู่นี้น้องปล่อยให้ที่700 บาทค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆได้ไปถึง2องค์เลยนะคะเป็นปิดตาถักเชือกเดิมๆค่ะ นี่ค่ะถักเชือกเต็มเลยนะคะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆวัดสะพานสูงนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ คู่นี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้ที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ700 บาทพร้อมส่งค่ะต่อมาเป็นหมายเลขที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จกรุวังหน้านะคะเป็นพระสมเด็จหยกแดงนะคะพี่ๆคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะหยกแดงนะคะพี่ๆ ท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะสายวังหน้านะคะพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะ400 บาทค่ะต่อมาเป็นหมายเลขที่22ค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผง พร้อมเลี่ยมให้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะด้านหลังท่านเต็มไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะองค์นี้น้องปล่อยให้400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ดูเศียรดูอกนะคะงดงามค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อย่างองค์นี้เป็นเลี่ยมนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เป็นเหรียญปี 17 ค่ะ เหรียญพ่อคูณนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อคูณท่านได้รับปี 17 นะคะ ด้านหน้าก็มีตอกโค้ดนะคะพี่ๆ หน้าตาท่านชัดนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ ปล่อยให้ที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 24 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นองค์เปลือยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นโค้ชเฉลิมพลนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นออกวัดคอกหมูนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ นี่ค่ะตอกโค้ดหมูนะคะ เป็นออกวัดคอกหมูค่ะ หากันยากนะคะ องค์นี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ พี่หลวงพ่อทวดนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปี 2503 อายุท่าน 82 ปี พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้ออัลปาก้าพร้อมเลี่ยมเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะ องค์นี้ท่านได้รับน้องปล่อยให้ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 26 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวิทยากิติ หรือเหรียญหลวงปู่โตอายุท่าน 82 ปีนะคะพี่ๆ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมสามหัวห่วงให้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นหลังยันตรีนะคะ ปี 2511 ค่ะ ท่านได้รับหมายเลขนี้น้องปล่อยให้เลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ 27 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์อินโดจีนค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะพี่ๆ เป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะ ปล่อยให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะ น้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆล่วงหน้าเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ มีอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้น ปิดแล้วปิดเลยนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ น้องลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ